ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกดิน ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน เบิดคืนสอดแจ้งสองมื้อสองคืนนะพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ไปหาคลิป มาสอนพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ยเลยพามาชม เยี่ยมชม พืชผักสวนครัวหน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งมันแต่ต้นเก่านี่ล่ะพี่น้อง ใบกะเพราเด็ดแล้วเด็ดอีก จนบ่ได้ขึ้นครับ ปลูกไว้เป็นนานครับ ปลูกไว้เป็นนานเป็นกระถางเลยพี่น้อง ใบกะเพราก็มีผักหวานต้นหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พอได้แยงผักหวานก็ได้บ่ค่อยได้กินดอก เอาเอาไปแยงซื่อๆพี่น้อง <laughs> นี่แหละอ่างปลาคันกินกับป่นได้สิแซ่บเนาะจอกพี่น้อง กินกับป่นได้นี่คือสิดี จักจอกจักแหนได้พี่น้องพู้นแหนก็ขึ้นจอกก็ขึ้นแหนนี่ขึ้น เอาถิ่มนำก็บ่บ่ทันครับ เอาถิ่มนำก็บ่ไหวหยิบถิ่มอาทิตย์ละเทื่อจอกคือกัน จอกนี่เอาไว้เทื่อละสองสองต้น อาทิตย์เดียวเต็ม เต็มคือเก่าครับก็มีไอ้เท่าแคปตัสนี่พอได้อ่างพี่น้องกำลังขยายพันธุ์ออกบักหลายหนึ่งพุ่นส่วนได้ออกงานออกงานประจำก็ก็จะเป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้ออกงานประจำเพราะว่ารวบรวมที่แรกนึกว่าเก้าต้น เอาไปเอามามันเป็นสิบครับ มันออกมาทีหลังเป็นสิบ <laughs> ที่แรกว่าเก้าจัดเป็นเก้าบ่บ่แม่นชุดนี้ก็งามได้เนาะพี่น้องเนาะแคปตัสก็มีหลายรูปแบบเนาะงวงช้างไอ้งาช้างก็มีครับงาช้างก็กำลังขยายพันธุ์ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นงาช้างคือกันครับงาช้างก็พวมกำลังงามขยายออกครับเนาะเพราะว่าส่วนส้มมันถืกฝนโลดเซาเป็นดอกครับบ่งั้นพวมกำลังกำลังออกดอกดีเนาะส่วนส้มพอดีมันถืกฝนครับฝนมาสองมื้อสามมื้อละเบิ่งอ่างปลาตัวนี้ก็จอกกับแหนครับปลาก็มีอยู่ จอกกับแหนกับบัวหรือว่าจอกนี่เอาออก จอกกับแหนนี่เอาออกนำก็บ่ทัน แบบหลายเลยครับ ส่วนไอ้เจ้า หนวดมังกรนี่ก็ แบบงามเลยครับ มันจะเบิดรุ่นมันนะครับมันแก่มันเฒ่าแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ได้ออกงานหลายรอบแล้วเบิ่งมันยาวได้ครับ ยาวลงมาฮอดใกล้ถึงพื้นแล้ว ยาวลงมา ยาวลงมาก็จะถึงพื้นแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นมันสิ อู้ ประมาณเมตรเมตรยี่สิบแล้วครับได้เมตรยี่สิบแล้วมันยาว ใกล้จะถึงพื้นแล้ว ส่วนไอ้จะรวยบ่เลิกนี่ก็บ่ออกดอกก็สมพอเนาะ ก็สมพอซื้อหวยก็บ่ถูก <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ออกดอก งามครับงามคันเอาไปคั้นส้มได้ก็คือสิเอาไปคั้นได้ล่ะพี่น้อง มันงาม <laughs> โพดอะ อ่ะเอามาฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พาชมสวนผักสวนครัวหน้าบ้านครับ ระหว่างฝนตกฝนตกดินเบิดมื้อเบิดคืนสองมื้อนะครับสองมื้อสองคืนแล้ว บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับ